เอาฟ้า ไปไหนมาเนี่ย
ก็ไปฉี่มาดิ
เออนี่ ไอรายงานที่เราทำคู่กันอะส่งของเธอทำเสร็จยัง
อืมยังไม่เสร็จเลยอะพอดีช่วงนี้ฉันวุ่นๆอะแล้วก็ต้องไปเยี่ยมคุณยายที่โรงพยาบาลด้วย
คุณยายเป็นอะไรอะทำไมต้องอยู่โรงพยาบาลด้วย
พอดียายฉันเป็นโรคเบาหวานอะ แล้วช่วงเนี้ยอาการแกกำเริบหนัก คุณหมอเขาก็เลยให้ไปแอดมิทที่โรงพยาบาล
โอ้ยแย่เลยอะ
ฉันขอโทษจริงๆนะเอม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เป็นไร งั้นเอางี้ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้พอแกเรียนเสร็จแกก็มาหาฉันที่บ้านแล้วเดี๋ยวเรามาช่วยกันทำ
ขอบใจมากนะเอม
เฮ้ยฟ้า แกเป็นไรปะวะ ฉันเห็นแกเกาแขนอยู่ได้อะ หรือว่าแกโดนตัวอะไรกัดมาหรือเปล่าเดี๋ยวฉันไปเอายามาทาให้ไหม
เอ้ยไม่ต้อง ฉันก็แค่มีความรู้สึกว่าผิวแห้งแล้วก็คันนิดหน่อยอะ
ฉันว่าแหละช่วงนี้แกดูแปลกๆไปอะ ทั้งเข้าห้องน้ำบ่อยทั้งฉี่บ่อย และยังชอบบ่นว่าจู่ๆก็ชาตามมือตามเท้าด้วย
แกคิดว่าฉันควรไปหาหมอเพื่อไปตรวจร่างกายใช่ปะ
ถูกต้อง ถ้าเราเจอการที่ไม่ปกติของร่างกายเนี่ยเราก็ควรจะนำปัญหาเนี่ยไปปรึกษาคุณหมอเพื่อให้เขาเนี่ยวินิจฉัยโรคที่ถูกต้องแล้วก็หาวิธีรักษาได้อย่างถูกวิธี
อืม โอเค งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันไปเยี่ยมคุณยายที่โรงพยาบาลแล้วเดี๋ยวฉันไปตรวจร่างกายที่นั่นแหละ
ดีมากเพื่อน
ผลการตรวจเลือดของหนูออกมาแล้วนะ สรุปว่าหนูเป็นโรคเบาหวานนะจ๊ะ เออน่าจะเกิดจากการ ติดต่อจากทางพันธุกรรมที่ติดต่อมาจากคุณยายของหนูนั่นแหละ
ฟ้าก็คิดไปแบบนั้นนั่นแหละค่ะ วันนี้ ฟ้าก็เลยจะมาขอคำปรึกษาจากคุณหมอ
ได้สิจ้ะโรคเบาหวานเนี่ยสามารถที่จะพบได้ในกับคนทุกเพศทุกวัยและในส่วนของคนที่มีปัจจัยในการเสี่ยงที่จะเกิดโรคนี้ก็คือคนที่ขาดการออกกำลังกายคนที่มีโรคอ้วนและบางคนเนี่ยก็ติดต่อทางพันธุกรรมเหมือนอย่างที่หนูฟ้ากำลังเป็นอยู่นี่ไง
แล้วโรคเบาหวานเนี่ยค่ะมันจะแสดงอาการออกมายังไงอะคะคุณหมอ
อาการของโรคเบาหวานที่แสดงออกมาให้เห็นอย่างเด่นชัดเลยก็คือ หิวบ่อยกระหายน้ำปัสสาวะมากและบ่อยและเมื่อเกิดแผลในบริเวณต่างๆแผลส่วนนั้นมักจะหายช้ากว่าปกติ
ฟ้ามีอาการเกือบทั้งหมดที่คุณหมอพูดมาเลยค่ะ แล้วแนวทางการรักษาเป็นยังไงอะคะคุณหมอ
แนวทางในการรักษาเนี่ยต้องทำควบคู่กันไป ระหว่างการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้ชีวิตเช่นการควบคุมน้ำหนักการลดอาหารเช่นแป้งน้ำตาลไขมันแล้วก็เพิ่มอาหารจำพวกผักและผลไม้และการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและการใช้ยาตามที่แพทย์แนะนำ ผู้ป่วยจะต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์รวมไปถึงการไม่ขาดยามันอาจจะฟังดูยากและก็ลำบากนะหนูฟ้าแต่ทุกอย่างมันก็ไม่มากเกินไปกว่าคำว่าวินัยและความพยายามของเรา
ฟ้าต้องขอบคุณคุณหมอจริงๆเลยนะคะ ที่อุตส่าห์เสียเวลามาอธิบายเกี่ยวกับโรคเบาหวานให้ฟ้าได้เข้าใจงั้นฟ้าขอตัวไปดูแลคุณยายก่อนนะคะ
ได้จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่แกของว่างจ้ะ
ถ้าแกยังอยากให้ฉันมีชีวิตอยู่ต่อทำรายงานนี้ให้เสร็จอะ แกก็ห้ามให้ฉันกินจานนี้เด็ดขาดเลยนะ
ขอโทษนะ แกเป็นโรคนี้แกคงเครียดอยู่แล้วด้วยอ่ะอุ้ยฉันขอโทษนะ
ไม่เป็นไรหรอกฉันไม่ได้เครียดด้วย แต่ถ้าคิดในแง่ดีอะมันก็ดีนะ ฉันจะได้ระมัดระวังในการใช้ชีวิตมากขึ้น
นอกจากแกจะมีโรคนี้ติดตัวแล้วอ่ะ แกยังมีฉันคนนี้เป็นเพื่อนเสมอนะเว้ย
ขอบใจมากนะเอมแกก็ต้องระมัดระวังด้วยนะงดของหวานของมัน โอเคเปล่า
โอเคจ้า